เราช่วยตนเอง คือลดอัตตา เท่ากับเราช่วยโลกทั้งโลก มันเป็นเหตุปัจจัย อิทัปปัจจยตาเกี่ยวเนื่องกัน เป็น relation อย่างนี้ทั้งนั้น เป็นปฏิสัมพัทธ์อย่างนี้ทั้งนั้น เราช่วยตนเอง เท่ากับช่วยทั้งโลก มันมีอัตตา มันมีกิเลสทั้งนั้น เขาช่วยตนเอง ให้ตนเองเด่น ดัง มีอำนาจ เป็นอำนาจโลกี มันก็จะยกอัตตา แต่ถ้าเป็นความเจริญของโลกุตระ มันไม่ใช่ความเจริญอัตตา มันเป็นความเจริญของโลก ถ้าเป็นชาวโลกุตระ ก็พยายามให้โลกเป็นใหญ่ เราเป็นผู้รับใช้โลก พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่